Between Thailand and Uganda. Let's all welcome Raymond Muganga from Uganda.
โอ้โหเดินทางมาไกลครับจากทวีปแอฟริกาครับ
At thirty years of age, with a record of twenty-seven fights and twenty-one wins.
วัยสามสิบปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตร
นักชกคนนี้ครับ มวยขาลุย เข่าหนัก เตะแรงครับ ดีกรีแชมป์คิก boxing ทวีปแอฟริกา
นี่คือเรมอนมูกังกาจากยูกันดาครับ ก็เพื่อนรักของอาวาดแล้วครับ
และสำหรับตอนนี้นะครับขอเสียงปรบมือสำหรับคู่ต่อสู้ของเขาครับ ฟ้าประจักษ์เสถียรมวยไทยจากอุบลราชธานี
นักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ ฟ้าประจักษ์เสถียรมวยไทย แหมโชว์ศอกมาเลยครับวันนี้จะน็อกด้วยศอกหรือเปล่า
นี่นะฟ้าประจักษ์นะครับในค่ำคืนนี้มาพร้อมกับแฟนคลับเพียบเลยครับ อายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับ ชกมาแล้ว ห้าสิบสี่ ครั้งชนะมา สามสิบเจ็ด ครั้งครับ นี่มวยจอมเก๋าหมัดแข้งครบเครื่องครับ จับเต็มทุกเม็ด
วัย ยี่สิบแปด ปีครับ
อ่ะข้อมูลครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่กับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หกสิบหกกิโลกรัมครับยี่สิบแปดกับสามสิบปีครับ อ่ะ มูกังก้านี่สไตล์คิก boxing ครับดูว่าฟ้าประจักษ์จะรับมืออย่างไรครับ
ก็แหมรวดเร็วแน่นอนครับมูกังก้า โอ้ต่อยขวามาแล้วครับ
โอ้ออกหมัดเร็วครับใช้ได้เลยมูกังก้า
โอ้อย่ามาอย่ามัวเอียงคอรอดูนะครับฟ้าประจักษ์ครับ นี่พยายามจะเข้าทำตลอดครับไต่พับในครับ
เออ โอ้มีจิ้มหมัดหนึ่งสองครับมูกังก้าโธ่น่าสนใจครับ
โอ้โหมุมแดงนี่ลูกเด็กเล็กแดงนี่เต็มมุมเลยครับมาเชียร์ฟ้าประจักษ์ครับโอ้จะดึงศอกกลับครับ
แม่หล่อครับมูกังก้าเห็นครับ ก้มลอยไปเลยครับ โอ้เตะหลุดครับมูกังก้า
ไต่ซ้ายไปครับฟ้าประจักษ์ครับ
ขยับขยับขยับหัวซ้ายครับ
เจ้าคืนบ้างครับมูกังก้า จิ้มลำตัว
หัวซ้ายยังติดอยู่ครับฟ้าประจักษ์
จะดึงศอกกลับครับโอ้โหเฉียวไปนิดเดียว แต่จะโชว์ความเก่าแล้วครับฟ้าประจักษ์ และดูความตั้งใจของมูกังก้าครับไม่มีเล่นเลยครับ เน้นๆทุกดอกทุกลูก
ล่างครับจิ้มลำตัวแล้วก็ขึ้นบน โอ้เริ่มมาแล้วครับแข้งซ้ายหนักๆจากอุบลครับ
แหมสายหน้าบอกไม่เป็นไรครับเจอลำตัวเข้าไป
โอ้โหแล้วดูแก <laughs> รัด <laughs> อาจะเทก็ยังเทไม่ได้ครับฟ้าประจักษ์
โอ้โหจิ้มลำตัวอีกแล้ว
โอ้ยจิ้มหน้าครับดีครับมูกังก้า โอ้ยังออกหมัดได้เรื่อยๆครับ โอ้ หมัดขวาอีกครับดีครับมูกังก้า
โอ้โหต่อยลำตัว แม่สีหน้าเริ่มจะไม่ค่อยสบายใจเลยครับฟ้าประจักษ์
เอา
อ้าวโอ้โหแต่ว่าเจอแข้งครับ
โอ้โดนแข้งซ้ายเต็มๆครับมันจังหวะหายใจจุกครับมูกังก้า
โอ้ถอนหายใจเฮือกใหญ่เลย
อ้าวยังไงครับโอ
โอ้้
ย
ยแค่เติมเต็มครับเข่านี้ จุกตั้งแต่แข้งแล้วล่ะครับ
จังหวะไม่ทันได้เกร็งครับหายใจเข้าแล้วมันจี๊ดครับมูกังก้า โอ้โห
หล่อเลยครับวันนี้
เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีครับ เนี่ยครับแข้งซ้ายครับคือไม่ทันได้เกร็งอะครับ
โอ้โหหวดเข้าเต็มๆชายโครงครับ
มันจุก โอ้ยจุกจี๊ดครับมูกังก้า แล้วจากนั้นครับ จึกเขาให้
โอ้โหแผลเก่าแผลรักครับ แหมแอคหล่อเลยครับ
And your winner by way of technical knockout, the red.
แล้วก็เป็นฟ้าประจักษ์เสถียรมวยไทยครับเอาชนะ ที เค โอ ไปได้ในยกแรกครับโอ้จังหวะมันพอดีเป๊ะเลยครับ